มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสุดซึ้งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะคัน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนนะคะได้พากันเบิ่ง ในขณะที่ทางนั้นพ่อกรรชัยก็ได้มีการไลฟ์สดเนาะพี่น้องกับกับคณะมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์ในมื้อคืนนี้คันหลายคนได้เบิ่งนะคะเชื่อว่าก็สิเห็นเบิดนั่นล่ะค่ะพี่น้องว่ามีผู้ใดแน่นะคะที่ได้มีการมาสร้างสรรค์ผลงานให้เราได้เบิ่งกันนะคะเอาเดี๋ยวสิไล่สู่พี่น้องฟังนะคะว่ามีใครบ้าง บ่ว่าสิเป็นทางด้านพ่อกรรชัยล่ะน้องอุ๋งอิ๋งเสี่ยนนท์ เจ บี นะคะนางเอกปอมแปมเนาะพี่น้องเนาะนางเอกหมิวรัชฎาพรเบียร์วิภานันท์ค่ะพี่น้องนะคะทางด้านพี่หมอนอิงนะคะน้องโซเฟียก็มานะคะน้องฟ้าใสสถาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็มาค่ะพี่น้อง นะคะบอมอ่าบอมแบมบอกค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดอีกแน่ล่ะพี่แองจี้นะคะ โอ้หลายคนค่ะพี่น้องนะคะก็ที่ว่าหลายคนรวมๆแล้วนี่ประมาณสามสิบกว่าชีวิตพุ่นละรวมแบบอาจารย์นักดนตรีรวมแบบคนขับรถนำเด้ค่ะพี่น้องรวมแบบ เจ้าภาพนำบ่ว่าสิเป็นพ่อเอกแม่น้อยจั่งซี้แหมรวมหมดทุกคนนะคะราวๆแล้วประมาณสามสิบกว่าชีวิตนะคะที่ได้เดินทางไปงานมื้อคืนนี้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็ได้เห็นบรรยากาศการอ่าไลฟ์สดแล้วนะคะว่าเป็นจั่งใดนะคะเอิ้นว่า ได้หัวตลอดคลิปค่ะพี่น้องเปิดโตมาทีแรกนี่ก็ได้หัวเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า สมกับที่ชื่อว่า มุนอ่าเป็นคณะหมอลำมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์แล้วก็ถือว่าเป็นคณะหมอลำคณะแรกที่แอดมินเคยเห็นค่ะพี่น้องเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นเคยเห็นแบบใดเคยเห็นว่าเปิดวันนั้นแล้วก็ปิดมื้อนั้นเลยจั่งซี้แหมก็เพิ่งเคยเห็นกับคณะหมอลำมุนอุยปุยบันเทิงศิลป์นี่ล่ะแล้วคันมีโอกาสอีกเทื่อหนึ่งเชื่อว่าเพิ่นก็สิกลับมาเปิดฤดูกาลใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แล้วแต่อ่าหัวหน้าวงนำเนาะพี่น้องเนาะหัวหน้าวงคือผู้ใดก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็แสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งนำนะคะสำหรับมื้อคืนนี้ร้านแตกเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องเอิ้นมาระยะเวลาการที่สิได้มาลัยร้านแตกนี่ไม่ถึงเดือนนะคะไม่ถึงเดือนบอกเลยนะคะว่าสุดยอดอีหลีมาลัยล้านอันนี้เฉพาะช่องทางของพ่อกรรชัยเด้อค่ะพี่น้องยังไม่รวมช่องทางอื่นๆนะคะแบบ จากบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งจากบ้านฮักลิงน้อยจั่งซี้แหมยังไม่รวมบ้านฮักอื่นๆอีกนะคะมารอเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่า สิได้ไป ล้านเท่าใด เนาะพี่น้องเนาะแต่ที่แน่ๆล่ะหนึ่งล้านนี้ได้แล้ว เนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อคืนนี้ก็อย่างที่แอดมินได้บอกไปนะคะว่ามีฮอดนางเอกหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะเพิ่นก็ได้เดินทางไปร่วมสร้างสีสันให้เฮาได้เบิ่งนำเอิ้นว่าโอ้ยเสียงดีคักเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งยามใดนี่ก็เสียงดียามนั้นนะคะสำหรับนางเอกหมิวสมกับเป็นศูนย์หน้าลำเพลินโชว์อีหลี เนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเพิ่นก็ได้มีการออกมาขอบคุณนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังเพิ่นก็บอกว่าหนูขอขอบพระคุณน้องอุ๋งอิ๋งที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดี อบอุ่นมากๆนะคะทุกครั้งที่ได้มาขอบพระคุณยายไล่พ่อนนท์แม่บีที่ให้เกียรติลูกมารับเชิญในวงนี้ม่วนหลายนะคะ ขอบพระคุณแม่พ่วงแม่น้องโซเฟียที่มาแต่งตัวใส่ชุดให้ลูก ขอบพระคุณแม่แก้มผู้แบ่งเครื่องสำอางหน้างานขอบพระคุณน้องแบมป๋อมแปมพี่แองจี้นะคะหมอนอิงเบียร์แม่แก้มพี่ฮอตดี้น้องฟรีมน้องเอกน้องโซเฟียพ่อเอกตันแล้วก็ อ่าอีกหลายคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อม่วนหลายเด้อขอบพระคุณแม่น้อยพ่อเอกต้อนรับดีมากๆอบอุ่นอาหารก็แซ่บนะคะขอบพระคุณทีมอยู่เบื้องหลังทุกคนทีมไลฟ์สดเสี่ยเอ็มนะคะมือมิกอ่าสาวน้อยพี่มอดนะคะขอบพระคุณอาจารย์นักดนตรีอาจารย์บาสและก็อาจารย์มือคีย์บอร์ดขอบพระคุณค่าน้ำมันรถพร้อมค่ากาแฟจากป้าป๋าอ่าพ่อคนเดินทางพ่อเมืองอินนะคะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆคนที่ส่งคะแนนให้พวกเราและก็คะแนนปิดวงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะพันนะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับมื้อคืนนี้เฮาก็ได้เห็นถึงความม่วนความซื่นนะคะของคณะหมอลำคณะนี้เอิ้นว่าสุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะถือได้ว่า เป็นอีกหนึ่งคณะหมอลำที่หลายคนบอกว่า อยากสิให้ อ่าแบบมีให้เบิ่งมาตลอดจั่งซี้แหมอยากให้เปิดดู๋ดู๋จั่งซี้แหมนะคะหลายคนอยากเห็นอยากเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นคณะหมอลำที่เบิ่งยามใดก็บ่คลายเครียดค่ะพี่น้องบ่คลายเครียดแถมยังได้เบิ่งฟรีอีกต่างหากสำหรับคนที่แบบเฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยเฮ็ดงานมาแบบหนักหนักเนาะพี่น้องเนาะพอได้แบบมาเบิ่งนะคะนี่ล่ะ คณะนี้บอกเลยนะคะว่าคลายเครียดอย่างแน่นอนงานที่แบบปวดหัวมาพอได้มาเบิ่งบอกเลยนะคะว่า หายเป็นปลิดทิ้งเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่ามีแต่ตลกที่แบบสุดยอดเทิงนั้น นางเอกปอมแปมนี่ก็สุดยอดเดะนะคะ หลายคนบอกว่าเพิ่นเป็นคนผู้งามก็จริงนะคะ แต่คันเพิ่นได้ตลกนี่เพิ่นก็ตลกสุดๆบักคักเลยนะคะ มีหลายคนค่ะพี่น้อง น้องโซเฟียจั่งซี้นะคะ ทางด้านน้องฟ้าใสก็ได้ไปร่วมคือกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็มีอีกหลากหลายท่านหลากหลายคนนางเอกหมิวจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วก็ว่ากันว่านี่ล่ะเพิ่นก็ได้มีการออกมาขอบคุณนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะที่ต้อนรับอย่างดีนะคะ เรียกได้ว่าอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ไปบ้านอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะนะคะ จากที่เราได้เบิ่งคณะหมอลำคณะนี้นะคะ หลายคนก็บอกว่าบ่อยากให้ปิดวงบ่อยากให้ปิดฤดูกาลเลยวันเถาะนะคะ เร็วๆนี้เราจะได้เห็นอีกหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งอีกทีหนึ่ง แต่ว่าโอกาสที่จิอ่ามานี่อาจจะมีแต่ว่าน้อยหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสำหรับคิวการคิวงานของสาวน้อยตอนนี้ก็อ่าเริ่มสิว่าจั่งใดล่ะ ก็ถือว่าหลายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ยาวไปฮอดปิดฤดูกาลพู้นล่ะนะคะ ก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าเราสิได้เห็นอีกบ่นะคะกับคณะมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ ก็บ่รู้คือกันว่าผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อนี้ มุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ สมชื่ออีหลีค่ะพี่น้องนะคะ เอิ้นว่ามื้อคืนนี้มีหลากหลายตอนแรงนะคะ หลายคนคันอ่าเบิ่งบ่ทันก็สามารถไปย้อนเบิ่งเบื้องหลังได้นะคะ แล้วก็ถือว่าเทิงช็อกเทิงอึ้งค่ะพี่น้อง สำหรับยอดเข้าดูนะคะประมาณ สี่หมื่น กว่านะคะ สุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า สมกับที่รอมาหลายมื้อนะคะ เฮ็ดถึงเฮ็ดขาดอีหลีนะคะ แล้วก็เอ่อวินาทีที่ล้านแตกจั่งซี้แหมนะคะ หลายคนก็พากันดีใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สำหรับศิลปินนะคะที่เพิ่นได้มีการไปร่วมสร้างสรรค์ผลงานให้เราได้เบิ่งเพิ่นก็พากันได้มาลัยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันเฮ็ดมาลัยให้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะคะ เอาถือว่าสุดยอดนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้องก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ว่าสวัสดีค่ะ